รายงานข่าวด่วนเกิดเหตุระเบิดโรงแรมห้าดาวใจกลางเมืองประเทศคิวบา เอ็ม ซี WonderDA รายงานค่ะ เบื้องต้นได้รับรายงานว่าจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะมีผู้เสียชีวิตกว่า ยี่สิบสอง ราย และมีผู้บาดเจ็บกว่า เจ็ดสิบสี่ รายค่ะ วันนี้ เจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกห้า สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าเกิดเหตุระเบิดรุนแรงขึ้นที่โรงแรมหรูห้าดาวในเขตฮาวาน่าของกรุงฮาวาน่าเมืองหลวงของประเทศคิวบา ช่วงเย็นของวันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยวินาทีที่ระเบิดพบมีกลุ่มควันและแรงระเบิดสูงคลุมทั้งตึกสร้างความตื่นตระหนกตกใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์บันทึกภาพขณะที่โรงแรมโฮเทลซาราโตกาใจกลางกรุงฮาวาน่าของคิวบาเกิดการระเบิดขึ้นส่งผลให้มีกลุ่มควันลอยคละคลุ้งไปทั่วบริเวณโดยรอบท่ามกลางความตื่นตระหนกตกใจของประชาชนขณะที่นักผจญเพลิงและเจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งค้นหาผู้รอดชีวิตที่อาจจะติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังของโรงแรมและนำตัวส่งโรงพยาบาลล่าสุดหัวหน้าหน่วยงานของด้านโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขคิวบาระบุว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย ยี่สิบสอง คนและขณะที่สื่อบางสำนักรายงานว่ามีผู้บาดเจ็บอย่างน้อย เจ็ดสิบสี่ คน สำหรับโรงแรมดังกล่าวเป็นโรงแรมขนาด เก้าสิบหก ห้องพักแห่งนี้เป็นหนึ่งในโรงแรมชื่อดังของคิวบาและอยู่ในระหว่างการเตรียมการเพื่อเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวอีกครั้งใน สองถึงสาม วัน ทำให้ระหว่างเกิดเหตุมีเพียงคนทำงานอยู่ด้านใน ด้านประธานาธิบดีคิวบาลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ที่จุดเกิดเหตุและเข้าเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บที่โรงพยาบาลในพื้นที่ พร้อมทั้งระบุว่าเหตุระเบิดในครั้งนี้เป็นอุบัติเหตุซึ่งน่าจะเกิดจากแก๊สรั่วยังไงก็ตาม เอ็ม ซี WonderDA ขอเป็นกำลังใจและส่งพลังดีๆนะคะให้ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บต่างๆให้อาการดีขึ้นและอย่าได้ค้นพบผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมขึ้นอีกเลยนะคะขอให้โลกใบนี้เป็นโลกที่มีแต่สันติภาพและสันติสุขค่ะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะหรืออยากให้ เอ็ม ซี WonderDA ทำประเด็นอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวดาไปหาข้อมูลมาทำให้และเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย